พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ เจ็ด มกราคมนี้เป็นหุ้น Big Cap ที่แกว่งตัวเป็นขาลงมาระยะหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะร่วงลงชัดเจนมาในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดลบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ปรับตัวลงไป สี่ บาท หรือติดลบไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ และลงต่อไปทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ซึ่งเป็นนิวโลในรอบเกือบ สี่ ปี เรากำลังพูดถึงหุ้นธนาคารกรุงเทพหรือว่า BBL ซึ่งภาพในระยะยาวกราฟหุ้นเป็นขาลงมาตั้งแต่ต้นปี ห้าหก โดยราคาหุ้นทิ้งตัวจากระดับบริเวณ สองร้อยสามสิบ บาท แกว่งตัวลงมาโดยตลอดจนในปัจจุบันราคามาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาท ราคาหุ้น BBL อ่อนตัวลงต่อเนื่อง เป็นไปตามภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศที่ชะลอตัวลง สะท้อนกำไรของธนาคารที่เติบโตเพียงเล็กน้อยมาหลายปี ในปี ห้าหก BBL ทำกำไรได้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนปี ห้าเจ็ด กำไรเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยทำได้ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ส่วน เก้า เดือนแรกของปี ห้าแปด เหลือเพียง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเท่านั้น ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงในรอบนี้ แม้ว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับหุ้นในกลุ่มแบงก์ แต่ BBL กลับมีแรงขายออกมามากกว่าหุ้นแบงก์ตัวอื่น เป็นเพราะความเสี่ยงของสินเชื่อที่อยู่ในระดับสูง จึงทำให้กังวลว่าอาจจะกลายเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่า เอ็น พี แอล ได้ในอีกไม่ช้า โดยเฉพาะการปล่อยกู้และเป็นแบงก์การันตีให้กับไทยทีวี หรือทีวีพูลที่เพิ่งผิดชำระค่าใบอนุญาตทีวีดิจิตอล อีกทั้งล่าสุดเตรียมปล่อยกู้ให้กับแจ๊สที่ชนะการประมูลคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ด้วยราคาสูงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท จากบทวิเคราะห์ของโบรก เค จี ไอ ระบุว่าแม้สถานการณ์ด้านคุณภาพสินทรัพย์ของ BBL จะดูดีขึ้นในไตรมาสที่ สี่ ของปี ห้าแปด แต่ในปี ห้าเก้า ยังน่ากังวลว่า BBL อาจต้องตั้งสำรองในสัดส่วนที่สูงต่อไป ขณะที่โบรก ฟินันเซียไซรัสมองว่าความเสี่ยงจากการเป็นแบงก์การันตีให้กับ ที วี พู และ แจ๊ส จะกระทบต่อ Book Value ราว สามสิบสอง บาทต่อหุ้น แต่ยังคงคำแนะนำซื้อ เนื่องจากราคาหุ้น BBL ร่วงลงต่ำกว่า Book Value ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทแล้ว เมื่อสืบด้านเทคนิคจากนักวิเคราะห์ โบรก ธนชาติ วิชนันธรรมบำรุง มองว่าการเก็งกำไรหุ้น BBL ควรให้ราคาหุ้นยืนเหนือแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งที่แนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท